สวัสดีค่ะพี่น้องกริ้งเห็นเทลแล้วสวัสดีค่ะเมื่อนี้สิมาเปิดของขวัญบินตรงจากเบลเยียมจ้าน้องสาวฝากของมาให้จ้าพี่น้องมาลุ้นกันเบิงมาเปิดกันเบิงว่าสิมีอีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ ปิงปิงปิง โอ้ ปาด โอ้ ปาด ช็อกโกแลตพี่น้อง
Pralinen.
ช็อกโกแลตปารีเนนนะ
Mhm.
ราคายางแพงเลยเด้อพี่น้องบินตรงจากเบลเยียมจ้าพี่น้องจ้า อีกกล่องหนึ่ง นี่ของใครเนาะ ของพ่อใหญ่สองแม่ใหญ่นี่แหละ โอ้นอก
Was ist das?
Weiß nicht.
Ferrero Rocher.
Ferrero Rocher.
Das sind die, wo du deinen Kunden gibst.
Ja, oh, die Ona hat gesagt, zu teuer, diese.
Ja?
Ja, auch teuer.
Guck, das ist gemischt.
Oh.
Das ist Ferrero Rocher.
Mhm.
Nachher ist es Ferrero Mon Chéri, wo du von deinen Kunden geschenkt gekriegt hast.
Mhm. Ja.
Und das
Ja.
sind die anderen.
คุกกี้พี่น้อง
Mm.
คุกกี้กิโลละ50ออยสันนางว่า ขอบคุณหลายๆเด้อน้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อซากมาดิออน
ขอบคุณหลายเด้อ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
หลายๆเด้อออน
หลายเด้อออน
ออน เบน
เป็น
จุนตะ
ยุนตา
อย่าป้านางก็ซื้อลิปสติกมาให้ข่อยพร้อมสามแท่งพี่น้องเลย นางเอ้ยซื้อแต่แพงๆมาให้เหยื่อแท้เนาะขอบคุณเด้ออีหล่าเด้
Das Lippenstift?
อ อย่า อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทอง เป็น10เท่า100เท่าเด้อนางเอ้ยโอ้ สีแดง
Mm.
อืม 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 <laughs> บ่ทันพ่อใหญ่ว่า
Mhm.
<laughs> ถือใจถือใจเพิ่นมักว่าเย่มักสีแดงเพิ่นซื้อสีแดงมาให้ อืม สงสัยนาง
Hä?
อืม โอ้ อืม เด้อ เบิ่งสีนี่อีกพี่น้อง สีเดียวกันบ่เนี่ย นี่สีอะไรอ่ะ โอ้ โอ
Oh,
้
ein Schnappmesser.
เอีย
<laughs>
อีกสีหนึ่งพี่น้อง ทาผสมกันกันเหรอ
Jawohl, drüber, über ein rotes, nochmal drüber geschmiert.
<laughs> พ่อใหญ่ ขอบคุณหลายๆเด้อน้อง
Jetzt hast du die Rotfarbe oder einen anderen Lippenstift drauf.
อย่า ปึ๊บ นี่ใส่กล่องไว้ก่อน เออตัวเนาะ เออ เจ้าของบ่ซื้อใส่ ของแพงอะน้องซื้อมาให้ซื้อแต่แนวแพงๆเขาบ่ซื้อได้พี่น้อง มันแพงเนาะไอออน ซื้อแต่แนวแพงมาให้ พ่อเย่มักสีแดง แก่แล้วทาสีแดงๆ เดี๋ยวตัวนี้ โอ้โห โอ้
Ach, das ist jetzt mit dem Pinsel.
Achtung, ich mag.
Mit dem Pinsel. Na, du hast es verkehrt rum.
So?
No.
Ah.
Na, also, Darling, das muss ich dir so.
Also. <laughs> พ่อใหญ่พ่อใหญ่คือรู้ดีแท้
Und nochmal drüber, jawohl.
อืม อันนี้นี่เป็นสามสีพี่น้องเอ้ย แดง แดงงามบ่บาดทีเนี่ยขอบคุณหลายๆเด้อออนเด้อ ขอบคุณมากๆส่งมาส่ำนี้ก็ให้ได้ คืนเป็นร้อยเท่าพันเท่าได้ล่ะร่ำรวย เงินทองสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาเอาปอเปี๊ยะมาปอเปี๊ยะ Was willst du an erst zum Probieren? Was willst du zum Probieren? อืม
Das.
ดีสิโอ้พ่อใหญ่สิซิมมานี่ให้อ่อนเบิ่งก่อน Oder mag mal andere Film, ne? Das.